เพชรบูรณ์ คอหวยไม่พลาด ส่องเลขเด็ดบาตรน้ำมนต์ เมื่อเจ้าของบ้านนิมนต์พระทำบุญและทำพิธีสะเดาะเคราะห์ หลังไฟหวิดไหม้บ้าน โชคดีดับทัน เชื่อจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาทดแทน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านไม้ชั้นเดียวเลขที่ หกสิบแปด หมู่ เจ็ด บ้านวังไทรทอง ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของนายวันชัย ดวงอุปะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ได้มีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านและชาวบ้านในพื้นที่ ต่างช่วยกันจัดเตรียมอาหารคาวหวานผลไม้ เลี้ยงเพลพระสงฆ์จำนวน หก รูป เพื่อทำบุญบ้านและทำพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาได้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ขณะที่เจ้าของบ้านออกไปทำงาน เก็บมะขามหวานที่สวน โดยมีลูกชายวัย สิบแปด ปีได้ทำอาหารด้วยเตาฟืนอยู่ใต้ถุนบ้าน ก่อนที่จะออกไปซื้อของในตลาดคาดว่าฟืนได้หล่นลงมาจากเตา แล้วเปลวไฟไปติดกับกองไม้ ทำให้เกิดไฟลุกลาม ประกอบกับเป็นช่วงลมหนาว ไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ไปติดกระป๋องสีทำให้เกิดระเบิดเสียงดัง จนเพื่อนบ้านได้ยินรีบพากันออกมาดู และช่วยดับไฟได้ทันท่วงทีค่ะ โชคดีตัวบ้านไม่ถูกไฟไหม้ มีเพียงเครื่องมือทางการเกษตรและของใช้บางส่วนที่เก็บไว้ใต้ถุนบ้าน ถูกไฟไหม้เสียหาย โดยเจ้าของบ้านเชื่อหลังทำบุญบ้านและทำพิธีสะเดาะเคราะห์แล้วเสร็จจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาทดแทน ขณะเดียวกันหลังเสร็จพิธีทางสงฆ์ชาวบ้านและเซียนหวยต่างไม่พลาด พากันส่องดูเลขเด็ดในบาตรน้ำมนต์หลังน้ำตาเทียนได้หยดติดกันปรากฏเด่นชัด คล้ายตัวเลข เจ็ดสาม สร้างความฮือฮาแก่ผู้ที่พบเห็น บางคนก็ถ่ายรูปส่งต่อกันอย่างคึกคัก ส่วนในกระถางธูปก็เป็นอีกหนึ่งความหวัง เมื่อธูปเสี่ยงทายได้ปรากฏตัวเลข สามเจ็ดห้า ต่างพากันจดใส่กระดาษหวังนำไปซื้อเลขเด็ด เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนวันหวยออกตามระเบียบต่อไปค่ะ News24 เดชามาลามาศ มนสิชาคล้ายแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน